สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ เช้านี้คนเกษตรก็ จะมาตามดูผลของการพ่นเกี่ยวกับธาตุรอง แล้วก็อาหารเสริมให้กับต้นทุเรียนนะครับ หลังจากที่มีการพ่นไปครั้งแรก หลังจากนั้น 7 วัน ก็มาตามดูผลนะครับ ก็ปรากฏว่า ใบทุเรียน ก็เริ่มที่จะมีสีเขียวขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ก็ อาจจะเป็นสีเขียวที่ ดูแล้ว อาจจะยังเข้าสีเขียวไม่ดี ถัดจากนั้น 2 วันนะครับ หลังจากที่ผมมาดู ก็คือ หลังจากพ่นไปครั้งแรก ถัดจากนั้นอีก 9 วัน ก็มาเติมให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนธาตุรองที่เติมให้ ก็จะเป็นแมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียมผมใช้อยู่ที่ 12% แล้วก็บวกกับอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมก็จะมีเหล็ก แมงกานีสทองแดง สังกะสี โบรอน แล้วก็โมลิบดีนัมนะครับ บวกใส่กันกับแมกนีเซียมนะครับ ถ้าไม่มีแมกนีเซียมที่เป็น ธาตุรวม ที่รวมมากับ จำพวกเหล็กแมงกานีสสังกะสีพวกนี้ เราก็ซื้อแมกนีเซียมเดี่ยว มาผสมได้นะครับผสมกันเลย ก็ผสมกับ สาหร่ายทะเลนะครับ สาหร่ายทะเลเนี่ยมันจะบวกกับ ปุ๋ยทางใบ ได้ทุกอย่างนะครับ ผสมได้ทุกชนิดเลยนะครับสาหร่ายทะเล ผมก็ใส่ให้ไปนะครับแล้วก็จะมีจับใบ ใส่ให้ด้วยนะครับ มาวันนี้นะครับ ก็มาดูกัน หลังจากที่เราพ่นให้นะครับ ดูสภาพต้นนะครับ สภาพต้น ก็มีการตัดแต่งกิ่งข้างบนออกให้นะครับกิ่งข้างบน ที่มันหนาเนาะ ที่ผมทำคลิปไปคลิปก่อนผมมาตัดให้นะครับ เกี่ยวกับธาตุรองอาหารเสริม ช่วงที่มีฝนตก บ่อยๆนะครับฝนตกชุกๆอากาศค่อนข้างที่จะปิด ทุเรียนก็มักจะขาด เกี่ยวกับธาตุรอง อาหารเสริมนะครับ ก็จำเป็นต้องพ่นให้นะครับ เพราะว่าพืชจะสังเคราะห์แสงได้ไม่ดี เพราะว่าท้องฟ้ามันปิดเนาะ ครับ ดูใบนะครับ ใบก็เริ่มเข้าสี เริ่มเข้มนะครับใบเริ่มเข้มแล้ว ครับ ใบก็อาจจะไม่โตเท่าไหร่นะครับใบก็ประมาณนี้แหละ มันก็จะมี ใบที่โตใบที่ไม่โต เนี่ยนะครับ ที่ผมตัดปลายกิ่งให้นะตัดปลายกิ่ง เพราะว่ากิ่งมันยาวกิ่งยาวเฟื้อย เราก็ตัดออกนะครับกิ่งล่างๆมันจะได้ เวลาให้น้ำนะครับ หัวสปริงเกอร์มันจะได้ไม่มาชนตรงนี้ น้ำมันก็จะกระจายออกมาถึงตรงนี้นะครับ ครับใบ ตอนนี้ก็เวลา7 โมงกว่าๆยังไม่ถึง8 โมงนะครับ นี่ครับ ก็ โอเคนะครับโอเคใช้ได้ มีการตัดแต่งกิ่ง ออกโล่ง ครับ หลังจากที่พ่น ธาตุรอง แล้วก็อาหารเสริมให้นะครับ ก็ต้องมาดูในเรื่องของแมลงด้วยนะครับแมลงกับเชื้อรา เราอาจจะพ่นไป เกี่ยวกับธาตุรองอาหารเสริมนะครับเราอาจจะพ่นไปสมมุติว่า พ่นวันนี้นะครับ พรุ่งนี้เราก็มาพ่นเกี่ยวกับยาลาได้นะครับ พ่นได้เลยนะครับผมก็ทำนะครับ อาจจะเป็นหลังจากพ่นธาตุรองอาหารเสริม1วันหรือว่า2วัน มาดูแลนะครับ เพราะว่ามันจะมีเกี่ยวกับด้วงค่อมนะครับ ด้วงค่อมที่มัน เข้ามา มันก็มีบ้างนะครับมีบ้าง ถ้าไม่ระบาดเยอะ ก็ใช้เป็นอินทรีย์นะครับ ใช้เป็นอินทรีย์ ถ้ามันระบาดมากๆถ้าเราเห็นเยอะๆเราก็อาจจะใช้เคมีเนาะเคมี การใช้เคมีก็ต้อง save ตัวเองนะครับ ใช้เครื่องป้องกันร่างกายของเราให้มันดีนะครับ เราจะได้ไม่ สัมผัสกับสารเคมี โดยตรงนะครับเราก็ป้องกันเอาไว้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับวันนี้ก็มาติดตามผลของการ เติมธาตุรองแล้วก็อาหารเสริมให้กับต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ท้องฟ้าเปิดนะครับ <laughs> ท้องฟ้าเปิด ฝนก็ไม่รู้จะตกอีกวันไหนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ